อ่านี่ครับ เริ่มแย่งกันได้แล้วครับเนี่ยสิบชีวิต ยอร์กเชียร์ GGP รุ่นแรกในฤดูกาลนี้นะครับ อ่าบ้านเราเรียกลัสไว้นะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้ครับแต่ตัวแดง อันนี้ฉีดธาตุเหล็กให้เรียบร้อยแล้วแหละ นะ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้มาถ่ายตรงนี้ เนี่ยกำลังแย่งกันแบบซูเปอร์เดโวสูบนมนะฮะ ชีวิตเขาก็เป็นแบบนี้ครับ แย่งกันกินนม อ่านมกำลังมาสู้กันน่าดูครับนี่ นมแม่กำลังมาสู้กันน่าดู นะครับได้วันที่สี่ครับสี่วัน อ่าได้วันที่สี่ นะครับ นี่แต่ว่ายังมันยังไม่สวยงามเท่าไหร่หรอกต้องไปดูตอนเทศสักวันที่สิบขึ้นไปนะครับ โอ้มันจะแย่งกันน่าดู นะครับ เออ ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับยาวๆ ใหญ่ยาวลึก กับพ่อเล็กนะสายพันธุ์นี้ครับกินน้อย แต่ให้ลูกไม่โด่งมากนะสูงสุดก็ไม่น่าเกินสิบสี่ สิบหกนะแถวๆนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดทำเป็นพันธุ์แท้ไม่ควรเยอะขนาดนั้นนะครับ เอาสักสิบถึงสิบสองนี่กำลังพอดี ถ้ามากกว่านั้นให้ทำเป็นสองสายนะครับนี่คือเป็นเทคนิคของสายพันธุ์นี้ เพื่อให้มันพันธุกรรมมันยืนยืนยาวๆหน่อยอายุมันยืดยาวไปหน่อย นะครับ ถ้ามันลูกโดกๆเนี่ยให้คัดเป็นสองสายเลย นะครับถ้าเป็นพันธุ์แท้เนี่ยให้อยู่ระดับนี้ครับแล้วเขาจะสมบูรณ์พันธุ์มาก นะ ฝึกให้กินอาหารเลียรางตั้งแต่ สามวันสามวันก็ฝึกแล้วเนี่ย เอาอาหารเลียรางให้ลองชิมดู อืม อันนี้ได้วันที่สี่นะครับ อยู่รอดปลอดภัย วันที่สี่อยู่รอดปลอดภัยดี นะน้ำนมน่าจะหมดแล้ว น่าจะอิ่มแล้วครับไปแล้วต่างคนต่างไปแล้ว อ่า นะ ส่วนแม่นี้ก็รอ แม่ข้างกันเนี่ยรอรอวันที่สิบสี่ สิบสี่สิบห้าน่าจะท้องแตกได้ น่าจะคลอดได้นะแม่นี่อันนี้ก็ยอร์กเชียร์พันธุ์แท้เหมือนกันสายเลือดนอร์เวย์ นะครับ อนุรักษ์ไว้ฮะเพราะว่ามันไม่มีแล้วสายเลือดนี้ บริษัทยักษ์ใหญ่เขาก็ เกิดภัยพิบัติที่ผ่านมาก็ แย่เหมือนกันไม่ได้ผลิตแล้ว อ่า ผมก็จะอนุรักษ์ไว้ผมใช้มาตั้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะสายเลือดนอร์เวย์เนี่ย ยืนยงมาจนถึงบัดถึงปัจจุบันนี้ครับถึงวันนี้เลยนะครับ และจะขยายต่อนี่รุ่นแรกที่จะขยายต่อเนี่ย ใครเห็นก็อยากจะไม่แย่งเอาโอ้ย แบ่งกันนะครับผมก็จะเก็บไว้ใช้ของผมบ้าง ทั้งตัวผู้ตัวเมียยังไม่มี ต้องทดแทนไว้หมดเลยครับตอนนี้นี่อันตรายมาก เกิดโรคระบาดมาปุ๊บตายหมดเรายุ่งเลยเราต้องทดแทนเลยนะครับ เผลอไม่ได้นะการผลิตสุกรเนี่ยมันอะไรเกิดขึ้นมันไม่บอกเรามันเป็นไวรัส มาทางอากาศมาทางพาหะ สัตว์สิ่งของมาหมดแหละติดมาได้หมดนะครับ ต้องป้องกันแบบสุดกูเพราะว่า เอ เอส เอฟ เนี่ยไม่มีวัคซีนนะ นะครับต้องต้องพึงระวัง ตราบใดที่ไม่มีวัคซีนเนี่ยต้องป้องกันอย่างสุดๆนะฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยนกหนูปูปีกจะไม่ให้เข้ามาเลยนะ นะต้องทำเป็นรูปคอนโดให้หมูอยู่เลยนะ คนจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยออกไม่ได้นะฮะต้องเลี้ยงอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นตลอดทั้งปีทั้งชาตินะ ออกไม่ได้ครับถ้าออกมาก็ต้องไปพักกักตัวเป็น สิบวันนะฮะถึงจะเข้าไปคอนโดเขาได้ ประเทศจีนเนี่ยทำแล้ว ประเทศไทยกำลังทำนะครับคอนโดหมู เอาไว้ชมกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ